ทุกคนวันนี้ ผักบุ้งงอกเพาะงอกของเราก็เข้าวันที่ 13นะขออนุญาตเลื่อนกล้องขึ้น เข้าวันที่13แล้วเราก็จะ ทานแล้ววันนี้ จะไปกินกับน้ำพริกกะปิ ผักบุ้งงอกนี่ทานสดได้นะปกติเราก็เป็นผักทานสดได้อยู่แล้วนะ ขยับก่อน นี่ก็5กระบอก เราไม่ได้เทสดูว่ามันจะชั่งได้กี่ขีดนะ ส่วนสำหรับคนที่จะทำแบบเพื่อเป็นอาชีพก็ต้องไป ทดสอบเรื่องน้ำหนักอีกทีนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเรื่อยๆแหละ วันนี้เรามาตัดกันนะก็ ใบที่มันออกไม่หมดไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดของเราหรืออะไร ไม่ใช่เปลือกเมล็ดที่มันออกไม่หมดเนี่ย นี่เราก็ช่วยมันนะช่วยมันเอาออกสาวๆออกไปเรื่อย ไม่รู้ว่าเราผิดพลาดมีจุดที่ผิดพลาดไหมมันบัดมันไม่สลัดออกเห็นไหมข้างหลังมันยังเหลือเยอะอยู่นะตรงนั้น <laughs> ต้องช่วยกันนะนี่แต่หยิบออกมันก็ออกอย่างนี้ นี่ อ่ะ เราสามารถที่จะ ยุ้มหัวมันแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยเพื่อนเห็นไหม นี่ กระบอกนี้ก็เอาไปล้างแล้วก็ ใช้งานได้อีก ใช้ได้ยาวๆแบบใช้ได้แบบตลอดไปอะไรอย่างนี้ จนกว่าพลาสติกจะเปื่อยมันก็ไม่เปื่อยหรอกเนาะ เรามาตัดกัน ขยับข้าวโพดไปก่อน ก็ทำแบบนี้เลยเพื่อนใช้กรรไกรตัด ให้แนบที่สุดแหละก็คือ ให้แนบกับโคนที่สุด นี่ก็จะประมาณนี้ตัดต้นข้าวโพดอ่อน ส่วนที่มีเมล็ดเราก็เอาออก นี่เราจะทานกันแล้วนี่ ผัดน้ำมันหอยก็จะอร่อย นะเพื่อน โอเคนี่ก็เป็นขั้นตอนการเก็บเกี่ยวแล้วประมาณ 13-14 วันก็คือ2 สัปดาห์สำหรับผักบุ้งที่เราจะให้เป็นแบบ ไมโครกรีนอันนี้คือเราไม่ได้คลุม ดำมากนะ เราคลุมผ้าขาว อย่างที่เห็นต้นคลิปนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆให้มันลองดูว่าแบบไหนมันจะเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น ให้เราได้แบบทำทานได้ไวขึ้นอะไรอย่างนี้นะ โอเค นี่ ต้นผักบุ้งงอกของเรา ก็ จบคลิปการ เพาะ ผักบุ้งงอกหรือทำผักไมโครกรีนครั้งแรกของเราเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะพัฒนากันไปเรื่อยเพื่อนพัฒนาไปพร้อมๆกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ข้อเสนอแนะเราก็จะนำมาปรับปรุงถ้าใครที่แบบมีประสบการณ์อยู่แล้วอะไรแล้วเข้ามาเห็น ก็ เราเป็นมือใหม่อันนี้คือครั้งแรก สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวก็ฝากติดตามการเพาะงอก เมล็ดผักชนิดอื่นๆด้วยนะเพื่อน